เอาเดี๋ยวเต็นท์
นี่เลย ติดลำน้ำครับ
พี่นอนนี่นะพี่นอนนี่ ได้โอ้โหนี่นอนได้สักประมาณ
กว้างเลย3 คนได้อะ
โอ้ย
อันนี้เซตไว้สำหรับพี่โค้ดเลย
เดี๋ยววันนี้เรามาทำบาร์บีคิวกินกันมอถ่ายพี่ดูฝรั่งหน่อยได้ป่ะเหมือนแบบอยู่แบบแคมป์แบบแคลิฟอร์เนียข้อดีของการทำกับข้าวคนอื่นกินนะครับคุณจะใส่เนยเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะคุณทำให้คนอื่นกิน วันนี้มาแคมปิ้งนะครับเก็บบรรยากาศให้ดู กรุงเทพเรามีแคมป์อย่างนี้ด้วยเหรอ
มีครับ
เฮ้ยพี่ไม่รู้มาก่อนเลยตอนนี้อยู่ที่เขาเรียกว่าคลองสามวาถูกป่ะ
ครับผม
ไม่ได้ไกลเลยจากคอนโดพี่ไม่ถึงชั่วโมงนึงถึงละ
ใช่ครับ ชื่อที่เขาแบบมาตั้งแคมป์กันเรียกว่า Bangkok Backyard
คือจะบอกว่าอากาศดีสุดๆเลยตอนนี้
ครับผม
พฤศจิกาธันวาอากาศตอนนี้คือแบบเย็นน่ะ
ใช่กำลังเย็นเลย
กำลังเย็นแล้ววันนี้ก็เลยนี่ทีมงานนั่งชิวๆได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ
ใช่ครับ
เลยเพิ่งถ่ายให้ดูเพราะตอนนี้อากาศกำลังน่าถ่ายนะครับ
ครับ
ให้ดูนิดนึงก่อนแพนไปดูนิดนึงเฮ้ยคืออันนี้เป็นมีลำธารของตัวเองอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เป็นคลองที่แบบโอบล้อมอะเหมือนเราอยู่กลางเกาะพี่โค้ดแล้วถ้าตรงนู้นอ่ะเขาจะเป็นป่าสนแล้วก็เป็นบึงที่สามารถเล่นเรือแบบเล่น SUP board อะไรเงี้ยได้
ปลายปีแล้วนะครับใครว่างๆนะชวนครอบครัวชวนเพื่อนชวนแฟนไปแคมป์กันอากาศดีจริงไม่รู้จะพูดยังไง
ใช่ แล้วช่วงนี้แบบเขาฮิตการแคมปิ้งกันมาก
ใช่พาไปดูแคมป์หน่อยได้ไหมมาได้ไหมอากาศดีไหม
ไปครับ
อากาศดีมากค่ะ
ดูดิอยากให้ดูเค้กโทษนะขอโทษนะกล้องมามุมนี้ตัวหนึ่งถ้าคุณแพนไปมุมนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่าอยู่กรุงเทพอ่ะโคตรวิวโคตรดีอ่ะเอาเค้กชิลไปนะวันนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวทำอะไรกิน
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
การแคมป์ที่ถูกต้องต้องมีอะไรบ้างครับ
ไปครับ การแคมป์ที่ถูกต้องก็ต้องมีเต็นท์ครับ
เอาเดี๋ยวเต็นท์
นี่เลย ติดลำน้ำครับ <laughs> ติดลำธารเลยครับ
พี่นอนนี่นะพี่นอนนี่ เฮ้ยพี่ชอบมากเลยอ่ะ ได้โอ้โหนี่นอนได้สักประมาณ
กว้างเลย3 คนได้อะ
บ่ายๆพี่ก็ร้อนๆนั่งในเต็นท์แล้วพอเริ่มเย็นอ่ะมานั่งข้างนอก
ใช่
ไฟดีมากเลยอ่ะอันนี้ของเก่าออฟฟิศป่ะ
ใช่ของออฟฟิศครับ
เอ้ยเจ๋งโอ้ย
อันนี้เซตไว้สำหรับพี่โค้ดเลยเพราะว่าถ้าทุกคนเห็นว่า on the beach เมื่อไหร่พี่โค้ดเขาจะอยู่หน้าเตาตลอด
เดี๋ยวอันนี้เรามาทำบาร์บีคิวกินกันโอ้ยอันนี้ง่ายดินี่เสียบไม้มาแล้ว
อันนี้ มีบาร์บีคิวครับ แล้วก็เดี๋ยวมีสเต็ก
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะอย่าลืมนะถ้ามีที่ใหม่แนะนำผมอยากไปอีกนะเลยไปดูนี้นิดนึง
ใช่
อ๋อระบบไฟเขาเป็นอย่างนี้หรอ
ตรงไหนครับ ใช่ครับ ก็คือเขาจะล็อกไว้แต่ละเนี่ยครับเขาจะมี
ก็คือแต่ละล็อกก็จะมีไฟของตัวเอง
แต่ละล็อกก็มีไฟเราสามารถเอาปลั๊กมาพ่วงต่อได้
ล็อก ล็อกล็อกล็อกเฮ้ยเดินเล่นหน่อยไหมเดี๋ยวกลับมานั่งตรงแคมป์กันชิวๆเดินเล่นหน่อยเดินเล่นโอ้ยบรรยากาศดี
ได้ครับ ดูไอเหลืองมาด้วย
เฮ้ยขอโทษอันนี้ feeling แบบเหมือนอยู่ต่างจังหวัดจริงๆอ่ะการเห็นภาพ landscape กว้างๆแบบนี้เราเห็นคนอย่างเงี้ยรู้ป่ะพี่คิดถึงงานของใคร
งานของใครครับ
ศิลปินไทยเดี๋ยวนี้
ใครครับ
ซันเตอร์
เออ ใช่
เขาจะต้องเป็นภาพแบบสมมติเป็นพี่กับมอสกับคนอย่างงี้
เป็นวิวกว้างๆ
ต้องกว้างคุณอยู่ไกลๆกล้องคุณอยู่ไกลๆนี่ต้องเป็นพี่กับมอสอย่างงี้
แล้วก็ยืนนิ่งๆ
นี่ซันเตอร์
ใช่
นี่ไปดูเลย ตามมาดูวิวหน่อยไปดูวิวเฮ้ยชอบอ่ะ happy จังเลยอ่ะอยากไปแคมป์อีกอ่ะ chill เลยนะเรา จะบอกว่าจะ chill ไงช่วงนี้ก็ไปไหนก็ยังต้องใส่แมสอยู่
ครับ
ก็ต้องมีอาการเขาเรียกอึดอัดบ้างนะฮะเพราะนั้นกับแมสที่เราใส่แต่ใส่เพื่อความปลอดภัยเนาะเพราะนั้นถ้าใส่แมสแบบนี้แล้วอยากสดชื่น
ครับ
ตัวช่วยแน่นอนที่เรามีก็คือ Pastel Clever Mask Clip อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีอยู่กับเรามานาน
พาสเทล ครับ
จะบอกว่าหลายๆคนเห็นอยู่แล้วนะครับ ตัว Pastel Clever Mask Clip เนี่ยเป็นคลิปหอมติดแมสนะครับ ซึ่งจะทำให้ทุกคนสดชื่น ซึ่งเป็น item ที่จำเป็นมากๆของช่วงนี้
ครับ
นะครับเพราะทำให้แมสหอมสดชื่นทั้งวันและไม่อึดอัดเป็น gadget ของคนพศนี้เท่ๆ
อืม
แต่ตอนนี้ Pastel เขาเริ่มมีงานศิลปะมาจอยด้วย เขาเพิ่งออกเขาเรียกว่า Box Set Limited Edition ใหม่ที่เป็นการจับมือร่วมกับซันเตอร์
อืม ครับ
ทำคอลเลคชันนี้ขึ้นมา ขอให้ดูนิดนึงนี่เห็นไหมภาพซันเตอร์สไตล์นะ
มีทั้งหมด อ่านี่ไง่
นี ซันเตอร์สไตล์นะฮะนี่คือ Box Set Limited Edition ที่ร่วมมือกับซันเตอร์นะ
ครับ
ในการผสมผสานระหว่างกลิ่นหอมและงานศิลปะเสมือนเราได้พกงานศิลปะไปด้วยทุกที่
อืม
จะบอกพี่มอสามแบบนี้นี่ด้านเอาอันนี้พี่ก็บอกเอาเหลืองอันเหลืองถือ
อืม
อันนี้เอ้ยนี่มอสนี่มอสอันนี้พี่
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ยอันนี้มอสอันนี้มอสนะ
สีเดียวกับเสื้อเลย
นี่ ก็คือนี่เป็นแบบ edition แต่ละคนนี่เหลืองก็เป็นโลมาจ้าจ๋าไปส่วนของมอสก็เป็นเขาเรียกว่า เป็น Into the Jungle
Into the Moss โอเค
นี่แล้วก็ของพี่นี่อย่างนี้เลยสู่อวกาศอันไกลโพ้น
ตัวนี้สวยมาก
น่ารักเชียวเอ้าแล้วดูในกล่องมีอะไรบ้างนี่
ครับ
อย่างแรกที่คุณได้นะ คุณจะได้นี่เลย ตัวของสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งเป็นลายนั่นแหละ จากนั้นก็จะได้เนี่ยตัว Pastel Clever Mask Clip ด้วย
ครับ
อ่ะมอสถือพี่หน่อยพี่แกะเดี๋ยวพี่แกะให้เห็นไหมมันก็จะมีเป็นแบบเหมือนตัวภาพอันนี้อยู่
ได้
แล้วก็มีคลิป แล้วก็เน็บไว้เลย
ใช้คำว่าเน็บนะครับ
บอสล้อเลียนพี่เหรอ แต่บอสด่าพี่ได้แล้วเพราะเห็นบอสจริงๆเหมือนเป็นลูกจ้างจริงๆมอสเป็นประธานบริษัท
ใช่ครับหรือจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท
อุ้ยกลิ่นสดชื่นมาก นี่เห็นนะ
อุ้ย ดูแบบศิลปะขึ้นมาเลยครับ
คุณไปกล้องคุณไปทางนี้กล้องคุณไปทางนี้ก่อนกล้องคุณไปทางนี้นี่ผมจะดูแบบ
อ่าเออ
ดูซันเตอร์ฮะ
ซันเตอร์มาก
จริงๆจะบอกว่าซันเตอร์นี่เป็นหนึ่งในศิลปินไทยที่น่าจับตามองมากนะเพราะเดี๋ยวนี้จะบอกว่าผมอยากให้ดูรูปเขานิดนึงนี่ งานของซันเตอร์นะครับลองไปดูได้นะ ไปตามเขาได้นะ แล้วก็ถ้าซันเตอร์ดูอยู่นะครับวาดให้สักรูปได้ไหมครับ ชอบมากชอบงานนะชอบจริงๆนะครับแล้ววันนี้ก็มาร่วมมือกับพาสเทลทำนี้ไปแล้ว จะบอกว่าตัวนี้ถ้าคุณได้ดูพาสเทลก่อนนั้นนี่มี 5 กลิ่นนะ5 4 5 กลิ่น อันนี้กลิ่นใหม่นะชื่อกลิ่นไทยว่ากลิ่นร่มเงาไม้ใหญ่เหมาะกับตรงนี้มากจริง เอ้ยมันเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเก๋
นี
นี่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 
่
อย่าลืมนะว่า 1 กล่องประกอบด้วยอะไรบ้างมีแมสคลิปนะมีสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็มีโปสการ์ดนะครับราคาตอนนี้กำลังเหมาะเลยคือ350เหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญยิ่งปีช่วงนี้ปีใหม่ด้วยนะอ้าวเมื่อกี้เห็นเหลืองว่าอะไรอยู่
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ยังวาดไม่เสร็จเลยค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เล็งๆแบบหญ้าๆพุ่มๆตรงนี้ไว้ว่าจะวาดเก็บ
เออ
เดี๋ยวพี่วาดด้วยได้ไหมมอ
ได้ได้
ได้
สเราชวนมาอย่างเงี้ยหนึ่งในกิจกรรมที่ก่อนจะไปกินเนี่ยเราควรมีกิจกรรมร่วมกัน
ครับ นั่นก็คือ
ปกติพี่ก็จะแบบพวกแบบเป็นพวกแบบ
กิ้ง <laughs> อ่าใช่
วาดรูปดีกว่า เดี๋ยววาดหน่อยดีกว่าบรรยากาศดีๆแบบนี้
อันนี้วาดแบบซันเตอร์
ซันเตอร์ สวยว่ะ
อันนี้คือ
เป็นภาพของที่เมื่อกี้พี่เห็นเหลืองยืนอยู่
อ๋อภาพไอเหลือง
แล้วก็อยู่ตรงน้ำ
อ๋อนี่คือสะพาน <laughs>
ตอนเด็กๆศิลปะก็ได้เท่านี้แหละ
อ๋อ
เอาเหลืองวาดไปชิวๆ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าทำนอกจากการวาดรูปซึ่งไม่เหมาะกับพี่เท่าไหร่
ครับ
พี่ว่ามาอย่างนี้ควรจะแบบถ่ายรูปลงไอจีนิดนึง
เออใช่
เพราะช่วงนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่อยากให้เพจพี่ active นิดนึงถ่ายพี่แบบเหมือนอยู่แบบเหมือนอยู่พี่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
มาเมกาบางนา
อเมริกาแบบ
พี่โค้ดไปยืนตรงนั้นเลย
มอถ่ายพี่ดูฝรั่งหน่อยได้ป่ะเหมือนแบบอยู่แบบแคมป์แบบแคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียพอไหม
หนึ่งสอง
เฮ้ยมีรถกอล์ฟด้วยว่ะใช่ป่ะนั่นคือรถกอล์ฟป่ะ
คอยบริการ ใช่ครับ
เจ๋งแล้วอารมณ์มีน้ำค้างเหมือนเราอยู่เมืองนอกเลยตอนนี้
ฝนครับ
<laughs> เอาไหนมุมไหน
<laughs> นี่เลยต้นไม้นี่เลยหนึ่งสอง ขอแบบไกลๆเหมือนซันเตอร์หน่อยเนาะโอ้
ขอโพสแบบซันเตอร์แบบชุดมนุษย์อวกาศ
ได้ <laughs> เหมือนบูชาอะไรอยู่เหมือนกันนะ
โทษนะครับอันนี้ได้ feeling ภาพซันเตอร์ได้ไหม
เหมือนครับ
เฮ้ยได้นะ
เนี่ย เขียวๆแล้วก็คนตัวเล็ก
คนคูๆเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวกราฟิกจะใส่รูปว่าพาเทล X โค้ดดี้ไป
ๆ
นี่ ทำ Good Day บ้างได้ไหมครับพี่พาเทล
เออ พาเทลเอ็กกูดเดย์
เอาโลโก้รายการโลโก้ช่องไปทำหน่อย อ้าวนี่เฮ้ยพี่ถ่ายมอสบ้างดีกว่า มอสอยู่ต้นไม้ต้นนี้นะแล้วมอสเดินทะแยงมาทางนี้เดินตรงชิว ชิวชิวเดินกลับ ชิว อุ้ยซันเตอร์มาก
ซันเตอร์ซันเดอร์หรือเปล่า
ซันเดอร์ซันเดอร์
เอ้ยจริงด้วย
เอ้ยดูดิโอ้มอสโอ้
โอ้
มอส
สวย
20ค่ารูป
เดี๋ยวผมแลกกับพี่โค้ดเมื่อกี้ <laughs> หายกัน
โอเคครับต่อไปก่อนจะไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวจะทำบาร์บีคิวเนาะวันนี้ก็ได้มาอยู่กับธรรมชาตินะครับนอกจากจะได้มาสดชื่นกับธรรมชาติเรายังได้ความหอมจากกลิ่นหอมของ Pastel Clever Mask Clip ด้วยนะคลิปติดแมสนะครับที่ช่วยเราผ่อนคลายได้มากขึ้นมาที่นี่ไม่เท่าไหร่ถ้าไปในเมืองบอกเลยช่วยได้เยอะจริงๆนะครับแล้วยิ่งเวอร์ชันนี้บอกเลยพิเศษมากนะครับเพราะได้ collab กับศิลปินชื่อดังอย่างซันเตอร์นะ special มากจริงนะครับยังไงลองไปซื้อได้นะครับกล่องละ350 บาทเนาะใครสนใจอยากได้แบบนี้นะครับไปจับจองก็ได้นะครับที่ Facebook IG Line และเว็บไซต์ของ Pastel เลยนะรีบไปจองกันนะครับเหลืองว่าถึงไหนแล้ว
นี่เมื่อกี้มันเป็นแค่โครงเนี่ยตอนนี้แบบเริ่มมีขอบสะพานแล้วก็เริ่มลง detail
ได้เดี๋ยวพี่ปิ้งบาร์บีคิวเสร็จหวังว่าจะได้มาดูภาพเสร็จพอดี
ได้เลยจ้า
นี่เสียบมันกันเองเลยเหรอ
เสียบไม้กันเองครับ
เฮ้ย
ก็คือเราเตรียมกันที่ออฟฟิศแล้วก็ยกมาที่นี่
ทำไมออกแคมป์ไม่อยากกินบาร์บีคิวมอส
เพราะมันกินง่ายครับ
อ้าวใช่ประเด็นคือความง่ายเนาะตั้งแต่จับจาก On the Beach แล้วอะยังคิดถึงทะเลอยู่เลยดีได้มาแคมป์บ้างคราวหน้าเราไปไหนดี
ต่างประเทศต่างประเทศ
ต่างประเทศเลยเหรอแต่งบเราไปได้แค่ปาดังเบซายนะเอาจริงๆเดี๋ยวนี้มอสกลับไปก่อนเดี๋ยวพี่เปิดเตาสเต็ก
ได้เลยครับ
นี่เปิดสเต็กก่อน โอเค
รอกินแล้วค่ะ
ได้แป๊บนึงนะครับเจ้านายรอแป๊บเดียว นี่ข้อดีของการทำกับข้าวคนอื่นกินนะครับคุณจะใส่เนยเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะคุณทำให้คนอื่นกิน กิน medium rare ไหมเดี๋ยวนี้กิน medium rare เป็นยัง
มีเดียมแร
เรียบร้อยเนื้อนี่พักไว้สักแป๊บนึงน่าจะได้แล้ว ขออนุญาตนะครับ ว้าวพอดีเลย อร่อยนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
หั่นกินนะ
ขอบคุณครับ
กินแล้วชิมแล้วบอกหน่อย ได้ไหม
Very good ครับ
เวลิกูดไหมครับ
ผมให้มัน CEO ก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ซีโอเขาเป็นด้วยกันทำอาหารเนาะ มอสมาชิมไม้เดะสุกยัง โอเค ดี ลาไปด้วยการทำสเต็กนะครับช่วงนี้อากาศดียังไงเราลืมออกไปข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณพาสเซลคิวแมคคิดด้วยนะครับที่ ให้เรามีความสดชื่นขึ้นในการออกกองจบจากอันนี้ก็ไปไหนต่อดีอะช่วงนี้ออกไปข้างนอกแล้วอะ
ให้คนดูบอกดีกว่าใครเคยไปที่ไหนแล้วก็แบบรู้สึกว่าดีอะไรเงี้ยลองแชร์มากันหน่อย
ได้เลยนะไปหน่อยอยากยกไอ้ตรงเนี้ยไปอีก
ใช่
ติดใจแล้วแหละอ้าวส่วนใครที่ไปเที่ยวแบบเราอย่างนี้นะครับอยากไปแคมปิ้งนะอย่าลืมพกพาสเซลคิวแมคคิดอย่างนี้ไปด้วยนะ
ครับ ครับ
บอกเลยว่าทั้งเท่ทั้งสดชื่นแน่นอนนะครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวทำอาหารให้น้องๆกินละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ